สวัสดีครับนันขาเป๋ channel ครับผมวันนี้ อยู่ท้องไร่ท้องนา พาพี่ๆนานะ มาปักเบ็ดครับผม ปักเบ็ดปลาช่อนนะครับผมโดยใช้เขียด เหยื่อสดครับผม นี่ฮะเป็นเขียดทรายนะฮะที่หาได้ตาม ทั่วไปฮะเขียดทราย แล้วก็นี่ฮะคันเบ็ดตัวนี้เป็นเบ็ดไม้ไผ่นะครับผม มา ดูกันครับผมนะนะ จะมีผลงานหรือเปล่าครับผมวันนี้ฟ้าครึ้มๆโอเคครับนะนะ ไปปักเบ็ดกันดีกว่าครับผม ตามรับชมครับผม โอเคครับนะนะ ปักเบ็ดเสร็จเรียบร้อยนะครับผมประมาณสามสิบคันครับผมคันไม้ไผ่ แต่ไม่ดูวิธีการปักของนันขาเป๋ channel นะครับผม นี่ เวลาปักเขียดนะครับผมผมจะใช้นี่ฮะตัวเบ็ดปักกับตัวเขียดนะครับผมปักตรงขาหลังมันนะฮะ นี่นะฮะ เพื่อให้มันดิ้นตัวได้ครับผมแล้วก็ปักลง ส่วนมากลักษณะที่ผมปักนะครับผมผมจะเน้นหมายที่อยู่เป็นมุม มุมมุมตรงมุมคันเทนานะฮะ เพราะว่าตรงคันเทนาเนี่ยส่วนมากน้ำมันจะเยอะครับผมปลาน่าจะ น่าจะออกมาหากิน ตามมุมนะฮะลักษณะการใส่ของผมก็ใส่เฉพาะตรงมุม ตรงที่น้ำไหล เพราะว่าตรงที่น้ำไหลนี่ปลาตัวเล็กตัวน้อยมันจะมาเล่นน้ำบางทีปลาช่อน มันอาจจะมาล่าเหยื่อครับผมโอเคฮะ ใส่เรียบร้อยแล้ว แล้วค่อยไปตามดูผลงานครับผมว่าจะมีตัวหรือเปล่าวันนี้ การใส่ เขียด เขียดทรายนะครับผมแต่ก็ได้ผลงานมาแล้วครับผมปลาช่อนเล็กปลาช่อนตัวหนึ่งฮะได้มาตัวหนึ่งแล้ว มันดิ้นครับผม มันขึ้นมาเล่นน้ำแล้วมันติดอยู่ตรงคันนา คันเทนาครับผม หมานแล้วแต่มันยังไม่ได้กินเบ็ดนะครับผมโอเคฮะตามไปดู อีกสักประมาณสามสิบนาทีค่อยมา ตรวจสอบดูครับผมว่าจะมีตัวหรือเปล่าโอเคครับ ระหว่างเดินทางกลับครับผมก็ตรวจสอบดูเหยื่อบ้างครับผม มาดู จะมีผลงานกันหรือเปล่า อืม อืม เห็นไหมนะนะ มาแล้วแต้มแรก หัวปลาช่อน โอ้โหเขียด เขียดยังอยู่เลยครับติดกับตัว ติดกับตัวปากปลาครับผมปลาช่อนครับผม แหกหมานแล้วฮะตัวแรกมาแล้วโอ้โหเขียด นี่มาแล้วฮะนะนะ ล่อปลาช่อนด้วยเขียดทราย แต้มแรกครับนะนะโอเคครับผม เฮ้ ตัวต่อไปฮะนี่มีผลงานอีกแล้ว <laughs> ติดแล้วครับผมเอาเอาตัวนี้ขึ้นก่อน ช่อนเล็กนะครับผม กำลังห้าวๆเลยฮะ นี่ ตัวที่สอง แหมใส่ป๊อก ไงตัวแล้ว ปักไว้ก่อนนะครับผมไปดูอีก สองคันฮะจะมีตัวหรือเปล่า สองคันหรือคันเดียว ตรงนี้ โอ้ย ปลาช่อนเล็ก <laughs> มาซุ่มอยู่ครับผมนี่ ตรงนี้เป็นที่น้ำไหลนะ โอเคครับ อ่ะผ่านเวลาไปสัก สามสิบนาที เรามา มาดูกันอีกครับผมมาดูอีกรอบจะมีตัวหรือเปล่า คันแรก ยังนิ่งอยู่ครับผมยังลอยอยู่เลยลูกปลาเล็กๆว่ายสวนไปสวนมาอยู่ ดูหลังต่อไป หลังต่อไปนี้ได้ ช่อนเล็กไปตัวหนึ่งแล้วครับผม มีอาการฮะนี่ มีอาการ จุดเดิมครับผม ช่อนเล็กครับผม โอ้โห เขียด เขียดกับปากปลานี่เท่าๆกันเลยครับปลาช่อนเล็กครับผม เท่าหัวเป้โป้มือนี่แหละฮะ มีตัวแล้วครับ เก็บก่อนครับผม โอเคฮะเก็บเสร็จแล้วนะครับผมนี่ คันนี้นะครับผมได้มาแล้วสองแต้มแล้วครับผมตัวนี้ไซส์เล็ก ช่อนป๊อก ยังนิ่ง เหยื่อยังอยู่ ตามดูตัวต่อไป คันนี้ เหยื่อไปไหนแล้วล่ะเนี่ย ได้มาอีกแต้มครับผม แต่มันช่อนไซส์เล็กครับผม ดูสิฮะ โอ้โห ตัว ตัวปลาช่อนเหรอครับผมเนี่ยปลาช่อนนาฮะ ตัวเล็กๆเลยครับผม ได้มาอีกแต้มหนึ่งแล้วครับผม โอ้โหเหยื่อยังยังไม่หลุดเลยครับผมโอเคครับเก็บปลาก่อนครับผมได้มาสองแต้ม อ้าว คันนี้ หลุดไม่หลุดแล้วครับผม จะ เหยื่อสงสัยมันจะงับแล้วเหยื่อมันขึ้นมาตรง ตรงปลายข้าวครับผม ปลดเหยื่อก็ลงแล้วครับผม นี่ คันนี้ครับผม โอ้ น่าจะมีไซส์ฮะ ดูคันเบ็ดดิครับผมนู่นปลาช่อนนอนอยู่นู่นครับผม ท้องขาวเลย โอ้โห นี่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 มีดึงมีดึง ไซส์ รุ่นรุ่นครับผม นี่ ใช้ขีดสองขีด นี่ครับผมโอ้โห มันหมานเลยฮะไซส์ใหญ่เลยครับตัวนี้ สักสองขีดได้ครับผมสองสามขีด ดูไซส์ฮะ กับสองตัวแรก <laughs> สองตัวแรกนี่ <laughs> ตอนนี้โป่ง ไซส์นี้พอมีพอมีไซส์อยู่ฮะ โอเคครับ สามแต้มแล้วครับผม ปลดปลากันนะ ตามดูต่อไป จะมีตัวหรือเปล่า อันนี้อย่างนี้ครับไม่มีตัว อ่ะสวยๆแล้วลักษณะการใส่ใส่ตามมุมไปไปนะตามมุมต่างๆตามมุมต่างๆที่เห็นดูต่อไป นี่ก็โอ้ใหญ่แล้วเดี๋ยวเดี๋ยว ไปต่อมีตัวต่อ มาลุ้นอีกโอ้มาลุ้นฮะคันนี้นี่ เห็นไหมฮะคันกระดิกครับผมยิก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  น่าจะมีตัวนี่ติดครับผมมาดูปลาอะไรจะติดโอ้โห ปลาหมอฮะ อ่ามาดูตัว นี่ครับผม ปลาหมอ เก็บ <laughs> สวยๆเลยครับผม เต็มเงี้ยงเลยโอเคครับผมเก็บปลาก่อนฮะ
โอเคครับนะ
หมดแล้วครับผม รอบแรก ได้ปลาช่อนมาสามตัวไซส์เล็กสอง ไซส์ขีดสองขีด สามขีด ตัวหนึ่ง ปลาหมอตัวหนึ่ง ได้สี่แต้มครับผมรอบแรกโอเคครับ ไว้รอบหน้าเข้ามาดูใหม่ฮะโอเคครับผม นี่อะไร ปู โอ้โห ดูฮะ ปูมันกินเหยื่อครับผม กำลังกำลังกัดกินเหยื่อเขียดอยู่นะครับผม ปูนา อย่างเงี้ย เอออร่อยอร่อยเลยมึงโอเคปล่อยเหยื่อ โอ้โหเจ้าปูในตัวร้ายเลยครับผม กัดทั้งเหยื่อกัดทั้งข้าวเอาทำลาย เหยียบ ปล่อยไว้ไม่ได้นะฮะ มันกัดต้นข้าวครับผม ทำลาย เรียบร้อยเหลือแต่ซาก กัดเหยื่อผม โอเคฮะปักใหม่ครับผม ได้เวลาเก็บเบ็ดแล้วครับผม มาดูหลังแรก จะมีผลงานหรือเปล่าแง่ น่าจะมีผลงานนะครับผม มีกระดิกมีกระดิก โอ้โหตัวไม่ใหญ่ อึ๊บโอ้ยนี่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  ช่อนป๊อกครับผมช่อนป๊อก ได้มาอีกแต้มหนึ่งแล้วครับผมนี่รอบสุดท้ายฮะมาดูฮะจะมีผลงานหรือเปล่าครับผม ได้มาแล้วแต้มหนึ่งฮะ เก็บกับปลาก่อนครับผม โอเคครับ สรุปผลงานครับนะนะ วันนี้ รอบสุดท้ายได้แค่ตัวเดียวเองครับผมมาดูสรุปผลงานฮะมีกี่ตัว ปลาช่อนน่าจะอยู่สักประมาณ โลกว่า นี่ฮะผลงาน ปลาช่อนไม่ได้ออกมานะฮะกลัวมันดิ้นตกน้ำ ช่อนหนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด แปดตัวครับนะนะ กับการปักเบ็ดวันนี้ครับผม นี่ปลาช่อนนานะ โอเคครับผม แปดตัว น้ำหนักรวมๆนี่ก็น่าจะ โลกว่าได้อยู่ครับผมโลครึ่งได้ฮะนะนะ โอเคครับผม พอได้เอาเมื่อแจ่วครับผม ได้อาหารเย็นแล้ว นี่ก็ประมาณสี่โมงห้าโมงแล้วครับผมโอเคครับผม ฝากนะนะช่วยติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม โอเคครับ
มันก็เพ่ออกจะดี